สวัสดีค่ะ วันนี้ เอาเทียนไฟฟ้ามาให้ดู แล้วก็ จะเล่าให้ฟังนิดหน่อย เพราะว่า ตัวเองก็ไม่ เชี่ยวชาญทางด้าน ประวัติศาสตร์ของเทียนในลักษณะนี้เท่าไหร่นะคะ แต่บังเอิญว่า เห็นเขาขายอยู่ทั่วๆไปตามห้างก็เลยซื้อมาเอามาติดไว้ที่บ้าน อยากให้บ้านมันสว่างแบบบ้านอื่นๆบ้างเราเดินผ่านสวยดี ก็เลยไปซื้อมา ตอนแรกเนี่ยมันไม่มีอันนี้นะ อันนี้จะเป็นที่เป็น ห่วงวง เอาไว้ตกแต่งเทียนเนี่ยแหละ แต่เป็นเทียนไฟฟ้า มันก็ไม่มีน้ำเทียนหยดลงมา มันก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ น้ำตาเทียนนะเนาะ เดี๋ยวออกก่อน จริงๆตอนแรกอะที่ซื้อมามันเป็นแบบนี้เลย คือเราไปเห็นที่โรงเรียน เห็นตามสถานที่ทำงานน่ะ เขาตั้งไว้แบบนี้ตรงริมหน้าต่าง สวยดี รู้สึก อบอุ่นจังเลย สว่างไสว ก็เลยไปซื้อมาบ้าง แต่ก็ไม่เคยสงสัยนะ ว่าทำไมมันมี7แท่งแบบนี้ ก็ไม่เคยสงสัยเลย ก็เขาขาย7แท่ง ก็7แท่ง ก็ซื้อมา มันขายเป็นแพ็คแบบนี้ แต่บังเอิญไปที่โรงเรียน หรือว่าที่ทำงาน เขามีเทียนอยู่แค่4แท่ง อ้าว ทำไมที่บ้านเรามี7 แล้วบ้านทั่วๆไปมี7 แต่ทำไมโรงเรียนมัน มีเทียนเป็นวาดรูปอะนะ มี4แท่ง แล้วก็เลยถามเขาว่าทำไมมี4แท่งแบบนี้มันมีความหมายว่ายังไง ก็อธิบายว่า เทียนทั้ง4แท่งเนี้ยจุดเพื่อที่จะ นับ ถอยหลัง อาทิตย์แรก ที่จุดเล่มแรกเนี่ยก็คือเป็นวันอาทิตย์แรกของเดือนธันวาคม พออาทิตย์ถัดไปก็จุดแท่งที่2 มันก็จะลดหลั่นกันลงมา ส่วนอาทิตย์สุดท้ายก็จะจุดแท่งที่4 มันก็จะตรงกับวันคริสต์มาสพอดีเลย แต่ของเราสิมี7แน่ ก็ อ๋อมันก็คง เกี่ยวพันอะไรกับศาสนาหรือเปล่า เลยไปค้นคว้ามานิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะติด ลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะคะ เผื่อว่าใครอยากจะไปอ่านเพิ่มเติม ก็ได้ คือจุดเริ่มต้นของเทียน แบบนี้เนี่ยมาจากประเทศเยอรมัน แล้วก็ต่อมา แล้วมันจะมีดาว ติดตามหน้าต่างด้วย ดาวชนิดแบบนั้นหรือว่าดาวแบบนี้ค่ะ ที่เขาเอาไว้ตกแต่ง เขาก็ได้รับความนิยมมากเลย ในประเทศสวีเดน ทีนี้มัน เทียน7เล่มนี้มันก็เกิดขึ้นในช่วงของปี 1,000 คริสตศักราช 1800 หรือราวๆ 200 ปีมาแล้วอะค่ะ เริ่มจากที่ว่า ประเทศเยอรมันเนี่ยจะจุดเทียน1เล่มทุกวันเลยเป็นเวลา ทุกๆวันเป็นเวลา1อาทิตย์ มันก็จะเกี่ยวข้องกับศาสนาของศาสนาคริสต์นะคะแล้วก็เราก็เห็นได้ว่าเทียนมันก็มีอยู่7แท่งจริงๆแล้วตอนแรกมันก็มาเป็นแบบนี้นะแล้วบังเอิญมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งมาเที่ยวที่บ้านก็คิดว่า มันมี ให้ตกแต่งด้วยเขาก็ให้แบบนี้มา ก็ไม่รู้นะตอนแรกว่ามันใช้ยังไงก็มันมาเป็นคู่แบบนี้ก็ต้องถามว่าใช้ยังไงเขาก็บอกว่า เนี่ยเปิดมันออกมาเอามันออกจากคู่แบบนี้แล้วตรงนี้มันมีรู ก็แค่ใส่เข้าไป อย่างนี้เอง ใส่เข้าไปแบบนี้ให้มันครบเขาก็ให้มาอยู่ประมาณ10อันเผื่อว่ามันขาดเหลือ10คู่ เราก็เอามาใส่มันก็ดูสวยดีแต่มันก็ยังดูโล่งๆอยู่บังเอิญไปเดินในห้างแล้วเห็นว่าโอ้โหทำไมเทียนของเขามันตกแต่งสวยจังเลยอะเราก็มีดาวแล้วก็คิดว่า อ่ะไปเอามาอีกไอ้นี่ก็จะเป็น ที่ตกแต่งเทียนแต่มันจะดีหน่อยตรงที่ว่า อันนี้เป็นของจริง แต่อันนี้เป็นโฟม แล้วก็อันนี้เป็น พลาสติก นะคะอันนี้จะเห็นทั่วๆไปมันจะเป็น คิดว่ามันชื่อว่าต้นสน ลูกสนมันก็จะหล่นลงมาตามพื้นอันนี้ลูกเล็กหน่อยแต่ตามพอช่วงหน้าร้อนเนี่ยโอ้โหลูกใหญ่มากเลย หล่นมาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเก็บไปทำอะไร เขาก็ วางอยู่แถวๆนั้น เอ๊ะแล้วทีนี้ทำยังไงอ่ะก็ โอ้เอามาใส่ เห็นไหม เทียนเราก็จะไม่โล้นแล้ว นี่ ก็ใส่ไปแบบนี้ เดี๋ยวจะติดลิงก์ไว้ให้นะคะไอประวัติของ การ มีเทียน แบบนี้แล้วถ้าใครมีความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์ของศาสนาคริสต์เนี่ยก็สามารถเขียนไว้ที่ใต้ในคอมเมนต์ด้วยเพื่อเราก็จะได้ความรู้ไปด้วย ให้คนอื่นได้อ่านด้วย ใน คลิปอันนี้นะคะ นี่แน่นติดไม่ได้เอาใส่เข้าไป แล้วก็ ติดดาวเข้าไป ที่หัว เทียน โอ้ถ้าเป็นเทียนจริงนี่ทำไม่ได้นะเนี่ยแบบนี้ อันนี้มันเป็นเทียนไฟฟ้า ก็ติดไว้ให้ครบ ทุกอันเลย พอเวลาเปิดไฟปุ๊บ เป็นไงคะ สวยทันทีเลย หน้าหนาวของเราก็จะไม่มืดอีกต่อไปในบ้านนะคะ วันนี้ก็เท่านี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ